สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ อากาศเย็นๆ อุ่นๆ ปลายฝนต้นหนาวนะครับนี่ เริ่ม <coughs> มีอากาศเย็นเข้ามาแล้วนะครับ พามาชมบักอึนะครับนี่ <coughs> ขออนุญาตนะครับ พามาเบิ่งบักอึนะครับ บ่ได้อัปเดตโดนนะครับ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ บ่ค่อยมีเวลามาลงนะครับ ตัวนี้เป็นฟักทองนะครับ ที่ปลูกไว้ถ้าเอาดอกคู่มันนะครับนี่ บ่ทันได้มีเวลาจัดแถวอยู่นะครับ บ่ทันมีเวลาเก็บยอดนะครับ นี่บ่ทันได้ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่นะครับ เขาก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ เป็นฟักทองบ่ได้น้ำ เขาก็บ่ค่อยงามนะครับ ถ้าให้น้ำเขาก็จะงามเร็วนะครับ นี่ผมก็จะปลูกร่องหนึ่งนะครับ นี่เพื่อเอาดอกนะครับ บัดนี้ก็จะรื้อผ้ายางนะครับ สิเก็บยอดมาทางพี้ก่อนนะครับ บัดนี้ก็เอาขี้ไก่มาโรยนะครับ โรยตรงข้างนี่นะครับ นี่ จะรื้อผ้ายางขึ้นนะครับ เพื่อว่าให้รากพวกนี้มากินนะครับ นี่ มีแต่รากฟักทองนะครับ ขาวๆ นี่ครับ พวกนี้มันรากกินข้างบนนะครับนี่ บัดนี้ก็สิเอาขี้ไก่มายายนี่นะครับ เก็บยอดของเขาออกไปก่อนนะครับ บัดนี้ก็ยายขี้ไก่แล้วก็เอารถมาไถนะครับ เพื่อว่าให้เขากินไปเรื่อยๆ นะครับ เขาจั่งสิบ่เหลืองนะครับ ถ้าเขามีอาหารตลอดนี่ ใบเขาสิบ่เหลือง เขาสิงามนะครับ ฟักทองถ้าเขาใบเหลืองนี่ เวลาเอาปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่นี่ มันสิฟื้นโตยากนะครับ เพราะว่าถ้ามันได้เหลืองแล้วมันจะเอากลับคืนมายากนะครับ ต้องให้เขียวอยู่ตลอดนะครับ ฟักทองถ้ามันถืกลมนะครับนี่ ปัญหาคือว่ามันถืกลมแล้ว เขาจะปีนนะครับ เครือของเขา เขาจะปีนแบบนี้ครับนี่ ปีนแบบพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้หน่วยบ่ใหญ่นะครับ ปัญหาของช่วงลมๆ นะครับ ช่วงมีลมเข้ามา <coughs> โอ้ย เสียงแหบนะครับ ถ้ามันมีลมเข้ามานี่ มันพัดเครือนะครับ มันจะเฮ็ดให้ หน่วยบ่ใหญ่นะครับ แล้วก็ดอกบ่ใหญ่ เวลาผสมก็บ่อยากติดนะครับ ถ้าลมเขาพัดนะครับนี่ เป็นเครือปีน แล้วก็รากหยั่งตรงนี้นะครับ เขาบ่แทงลงดินนี่ ปัญหาคือว่า มันสิบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ หน่วยเขา ถ้าแม่นผู้ใดปั่นแล้วนะครับ ให้จัดเครือให้เขาตรงได้ แล้วก็เอาดินเต็งนะครับนี่ ดินกลบตรงนี้ไว้นะครับ กลบตรงข้อของเขานะครับ เพื่อว่าบ่ให้เครือเขาดิ้นได้นะครับ แล้วก็ให้รากตรงข้อเขาแทงลงได้นะครับ เขาสิหน่วยใหญ่นะครับ ถ้าลมพัดอยู่แบบนี้นะครับ พัดไปพัดมานี่ ปัญหาตรงหน่วยนี่นะครับนี่ ดอกหน่วยนี่นะครับ บางเทื่อก็ผสมบ่ติดนะครับ บางเทื่อก็บานบ่ใหญ่นะครับ บานจะเกาะผสมได้ก็บ่ติดนะครับ แล้วก็หน่วยบ่ใหญ่นะครับ ปัญหาของลมพัดเครือฟักทองครับ ต้นนี้ก็เต็งได้คือกันนะครับ ต้นนี้แล้วเขาก็ออกรากนะครับนี่ ยึดไว้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นนะครับนี่ ครับ ถ้าลมพัดเขาสิเป็นแบบนั้นครับนะ เครือปีนนะครับ ปัญหาตรงนี้ ปัญหาเพราะว่าผ้ายางนะครับ ผ้ายางมากัน รากของเขาแทงมาโดนผ้ายาง รากของเขาก็แห้งไปเลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่อากาศมันร้อนครับ รากเขาบ่ได้ลงดินนะครับ จัดแถวให้ตรงครับ แล้วก็เอาดินกลบไว้นะครับ แล้วก็จะออกรากนะครับ กลบไว้ได้นะครับ บ่ตายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ออกรากใหม่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็ปกติคือเก่านะครับ เพียงแต่ว่ากลบไว้เพื่อว่าบ่ให้เครือเขาปีนนะครับ บ่ให้เครือเขาดิ้นได้ ถ้าซั้นมันสิมีปัญหากับหน่วยนะครับ นะครับ ใบหนึ่ง เครือหนึ่งนะครับ บ่ทันได้บำรุงอยู่นะครับนี่ บ่ทันได้ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ มันก็เลยบ่งามนะครับ พวกนี้มันเป็นแค่ปลูกเอาดอกผู้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เวลาเอาขี้ไก่มาใส่แล้วก็ไถกลบ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับ นี่คือปัญหาของช่วงลมนะครับ ช่วงมีลมเข้ามานี่ มันสิปัญหาแบบนี้นะครับ ปัญหาหลักๆ ถ้ารากเขาบ่แทงลงดินนะครับ รากพวกตามข้อนะครับ มันสิเฮ็ดให้ปีน แล้วก็ปัญหาที่ผมว่านะครับ ปัญหาอยู่หน่วย หน่วยบ่ใหญ่นะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกช่วงนี้นะครับ แล้วก็ออกเครือยาวนะครับ ถ้าเห็นเป็นแบบนี้ ให้เลาะตามสวนนะครับ ถ้าเห็นเป็น แล้วก็ให้เอาดินเต็งไว้เลยนะครับ เพราะว่าปัญหาแน่นอนนะครับ หน่วยบ่ใหญ่นะครับ แล้วก็ดอกก็บ่ใหญ่นะครับ เผลอๆ นี่ครับ เป็นแบบ เผลอๆ บ่ติดนะครับ เผลอๆ ผสมบ่ติด เต็งไว้เลยนะครับ นี่แหละครับ ปัญหาของลมนะครับ ถ้าลมเข้ามา สิมีปัญหาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเก็บเครือกลับเข้ามาทางพี้เบิดนะครับ บัดนี้ก็สิรื้อผ้า เอาขี้ไก่ใส่ไถกลบนะครับ แล้วจั่งสิจัดเถาเข้ามานะครับ จัดเถาเข้ามาร่องยอด 5 เมตรนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมอนน้อยนะครับ มอนน้อยที่ผมปลูกช่วงต้นเดือนตุลานะครับ พอดีมันปลูกใส่ฝนนะครับ ถ้าผู้ใดที่ได้เบิ่งสิเห็นนะครับ ช่วงที่ผมปลูกมันหึมน้ำนะครับ หึมน้ำ น้ำหงหลายนะครับ บัดนี้มันเฮ็ดให้บักอึเหลืองนะครับ ต้นเหลือง ผมก็ได้เอารถเข้ามาแก้ใหม่นะครับ เอาเบี้ยที่เพาะไว้มาปลูกนะครับ มาปลูกใหม่ กำลังเริ่มตั้งต้นนะครับนี่ อีกบ่โดนก็สามารถใส่ขี้ไก่นะครับ ใส่ปุ๋ยสองข้างแล้วก็ไถกลบเข้าขึ้นร่องได้นะครับนี่ สายน้ำก็สิบ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าดินเขาซุ่มอยู่นะครับนี่ ดินซุ่มอยู่นะครับ เวลาไถกลบร่องแล้วนะครับ แล้วก็จั่งแต่ง แล้วก็จั่งเอาสายมาใส่ทีหลังเอานะครับ พวกหญ้านี่ก็ใส่จอบเอานะครับนี่ เพราะว่ามันสิเร็วนะครับ ถ้าเป็นพวกยาเผาไหม้นะครับ มันก็สิช้านะครับ เดี๋ยวเวลาเอาหญ้าเดี๋ยวก็จะเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับ ถ้าดินมันหึมน้ำแฮงมันก็มีปัญหานะครับ ผมก็เอารถเข้ามาไถนะครับ มาแทงร่องออกนะครับ เพื่อให้เขาเด็ดน้ำนะครับนี่ ก็เพิ่งฟื้นโตได้นะครับ บางเจ้าถ้าเพิ่นบ่เพียรเอานะครับ ถ้ามันเป็นคนละรุ่นแฮง มันสิเฮ็ดให้ผสมดอกนานแล้วนะครับ เพราะว่าต้นใดที่เขาสมบูรณ์เขาก็สิออกดอกก่อนนะครับ บางคนเพิ่นก็ไถถิ่มนะครับ เพิ่นก็ปลูกใหม่ เพราะว่ามันสิมีปัญหาตอนผสมดอกแล้วก็ตอนขายนะครับ มันก็สิเป็นขายหลายรุ่นนะครับ เพราะว่าหน่วยแก่ก็ต้องเก็บออกก่อน บาดนี้มันสิเฮ็ดให้มีปัญหาคือช่วงขายนะครับ เพราะว่าถ้าบักอึมันหลายรุ่น มันก็ต้องเก็บเองนะครับ เก็บเองมารวมกันไว้เพื่อให้พ่อค้ามาเอา บาดนี้มันก็จะเป็นบ่ได้เงินก้อนนะครับ ถ้าเงินก้อนนี่คือเหมาสวนเลยนะครับ ประมาณ 3-4 ไร่จั่งซี้นะครับ ถ้าราคามันดีเพิ่นก็เหมากันเป็นแสนนะครับ มันก็เป็นเงินก้อน มันก็ดีนะครับ แล้วก็พ่อค้าเขาก็เก็บเองนะครับ เก็บเองขึ้นเอง ถ้ามันบ่เสมอนี่มันสิได้เก็บเอาเองนะครับ แล้วก็ขายเป็นโลนะครับ ส่วนมากแถวบ้านนี่ ถ้าบ่เสมอเขาก็ปลูกใหม่นะครับ บางคนก็เพียรเอาคือเก่านะครับ บางเทื่อมันลงทุนหลายๆ ก็ เพราะว่าการปลูกใหม่มันก็ต้องซื้อในใหม่ แล้วก็ซื้อยาหยอดหลุมนะครับ แล้วก็ยาโรยตามโคนต้นจั่งซี้นะครับ มันก็สิเบิดไปหลายอีกนะครับ บางคนเพิ่นก็สิเพียรไว้เลยนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พักลุ่มนะครับ ตัวนั้นบักอึน้อยก็ได้ไถเตรียมดินแล้วนะครับ ก็ได้ซื้อในมาแล้ว ของผมสิปลูกไอ้ทองคำนะครับ ลายทองคำ 3 ไร่นะครับ ตัวลุ่ม ตัวนี้เป็น 050 นะครับนี่ เป็นบักอึกลางนะครับ ตัวลุ่มก็บ่ทันมั่นใจนะครับ ว่าจะปลูกแบบเมล็ดหรือว่าจะปลูกแบบไอ้เพาะถาดนะครับ ถ้าเพาะถาดนี่ก็ต้องซื้อดินนะครับ ซื้อดินอีกนะครับ ก็ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ แต่ว่าเพาะถาดก็จะดีคือว่า ถ้าดินที่เฮาไถบ่นวลนะครับ ดินมีหญ้าจั่งซี้นะครับ มันก็สามารถปั่นได้นะครับ ปั่นให้ดินนวล ให้หญ้าตาย แล้วก็เอาเบี้ยมาปลูกจั่งซี้นะครับ แต่ถ้าปลูกในนี่ ในกับหญ้าสิเกิดพร้อมกันนะครับ บางเทื่อหญ้าเกิดก่อนนะครับ บัดนี้ก็ต้องเอาหญ้าให้ได้นะครับ หญ้าตามจั่งซี้นะครับนี่ ถ้าดินซุ่มหญ้ามันสิเกิดเร็วนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งปัญหาของฟักทองโดนฝนนะครับ เครือยอดของเขานะครับ ถ้าเขาโดนฝน ลมมันสิพัดนะครับ เอ้ย <laughs> โดนฝน ขออนุญาตนะครับ เว้าผิด ถ้ามันโดนลมนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายหนาวนะครับ เป็นต้น ปลายฝนต้นหนาว โอ้ ผมก็เว้าสับสนนะครับ ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ นี่แหละครับปัญหา ให้เอาดินเต็งไว้นะครับ ใส่ดินเต็งไว้ เพื่อว่าซ่อยให้ บ่ให้เขาปีนไปปีนมานะครับ เครือของเขา ยอดของเขานะครับ ดอกเขาจั่งสิสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เวลาผสมเขาก็จะติดดีนะครับ แล้วก็หน่วยเขาสิบ่บิดเบี้ยวนะครับ ถ้าเครือมันบ่ได้เต็งนะครับ หน่วยมันสิบ่ใหญ่นะครับ มันสิเป็นหน่วยบ่ใหญ่ แล้วก็มาอัปเดตบักอึม่วนรุ่นนี้ให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็พาเข้าสวนนะครับ จักคราว เดี๋ยวก็ไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะครับนี่ เกี่ยวข้าวซอยหมู่เพิ่นนะครับ เปลี่ยนที่กันนะครับ แบกกระสอบข้าวซอยเพิ่น เดี๋ยวถ้าช่วงที่ผมกลบขี้ไก่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม